BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Bearry Channel คลิปนี้แบร์รี่จะพาเพื่อนๆไปรับชมเรื่องสั้นสุดสยองจาก Bearry's Horror Book อีก 10 หน้าด้วยกัน ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน Channel นะคะ และสำหรับใครที่ชอบอ่าน ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในแท็บชุมชน หรือใน Facebook Page Bearry Channel ได้เลยค่ะ แบร์รี่จะวาดและอัปเดตให้อ่านกันเรื่อยๆเลย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาล่ะ จะสยองแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ หน้าที่ 11 ฉันเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่หอในของมหาลัย หอนี้มีทั้งหมด 14 ชั้น และฉันก็ได้อยู่ชั้นบนสุด ปีหนึ่งซ้อมรับน้องหนักมาก ฉันเลยสลบไปตั้งแต่หัวค่ำทุกวัน จนหมดช่วงรับน้องถึงได้ใช้เวลาอยู่หอมากขึ้น ฉันจัดโต๊ะเขียนหนังสือไว้ชิดผนังห้อง และให้หันหน้าไปทางหน้าต่าง เพราะชอบดูวิวและรู้สึกว่าอากาศมันถ่ายเทดี จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังนั่งปั่นงานอยู่ตรงโต๊ะหนังสือ ก็รู้สึกเหมือนเห็นอะไรแวบๆสีขาวๆล่วงผ่านหน้าต่างไป ด้วยความอยากรู้ว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่า ก็เลยลุกไปชะโงกดูตรงหน้าต่าง เผื่อว่าจะเจอของที่ตกลงไป แต่สิ่งที่ฉันเห็นก็คือ ผู้หญิงในชุดนักศึกษาเปื้อนเลือดกำลังปีนขึ้นมาจากข้างล่างตรงมาหาฉันอย่างรวดเร็ว หน้าที่ 12 ผมเป็นเซลแมนต้องขับรถไปติดต่องานที่ต่างจังหวัดเป็นประจำ เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้าน และนานๆทีจะได้หยุดยาวสักที หยุดยาวรอบนี้ผมเลยถือโอกาสจัดการงานบ้านที่ผัดวันประกันพรุ่งมานาน แต่สิ่งที่ต้องจัดการมีเยอะมากและผมก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว กว่าทุกอย่างจะเสร็จเวลาก็ล่วงไปถึง3 ทุ่มแล้ว ขณะที่กำลังเดินเอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน ก็สังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่บนฝาถังขยะ เลยถามไปว่า มาทำอะไรตรงนี้หนู ทำไมป่านนี้ยังไม่กลับบ้าน เด็กคนนั้นตอบกลับมาว่า ตั้งแต่แม่เอาหนูมาทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ก็เป็นบ้านของหนูแหละครับคุณอา หน้าที่ 13 แม่โทรมาบอกว่าพ่อล้มตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ผมเลยต้องขับรถกลับต่างจังหวัดกระทันหันตอนเที่ยงคืน พอขับพ้นตัวเมืองมาได้สักพัก บรรยากาศรอบตัวก็กลายเป็นถนนเปลี่ยวๆ ที่มีแสงไฟสลัวๆจากเสาไฟและศาลาริมทางที่นานๆจะเห็นสักที ขณะที่กำลังเอาใจไปจดจ่อกับการขับรถจะได้ไม่คิดอะไรฟุ้งซ่าน สายตาก็เหลือบไปเห็นว่าศาลาริมทางข้างหน้ามีผู้หญิงใส่ชุดสีแดงนั่งก้มหน้าอยู่ โดยความที่ฟังเรื่องผีมาเยอะ เลยเผลอคิดไปว่า ถ้าเป็นไปตามพล็อตเรื่องผีนะ ศาลาถัดไปต้องเจอผู้หญิงคนเดิมอีกแน่ๆ แต่พอขับรถถึงศาลาถัดมาก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว เพราะเธอคนนั้นย้ายมานั่งก้มหน้าที่เบาะข้างคนขับแทน หน้าที่ 14 เย็นวันนั้นผมออกไปกินชาบูกับเพื่อนที่ร้านแถวหอพัก ขณะที่กำลังเดินกลับก็สังเกตเห็นว่ามีคุณยายคนหนึ่งยืนจดจดจ้องจ้องอยู่ตรงทางม้าลาย เหมือนกำลังหาทางข้ามถนน ตอนนั้นเป็นเวลาทุ่มกว่าๆ คนกำลังเลิกงานรถลาเลยพลุกพล่าน และตรงนั้นก็เป็นถนนสี่เลนที่ค่อนข้างอันตราย ผมเลยเดินเข้าไปหาอาสาจะพาคุณยายคนนั้นเดินข้ามถนน หลังจากพาคุณยายข้ามถนนเสร็จ คุณยายก็หันมาบอกว่า ขอบคุณมากนะไอ้หนู ตั้งแต่ยายโดนรถชนตายตรงกลางทางม้าลายนั่น ยายก็ไม่เคยเดินข้ามถนนได้สำเร็จเลยสักทีลูกเอ้ย หน้าที่ 15 คืนนี้มาเข้าค่ายที่โรงเรียน เลยชวนเพื่อนในกลุ่มผลัดกันเล่าเรื่องผี เรื่องเล่าแต่ละเรื่องน่ากลัวมาก โดยเฉพาะเรื่องสุดท้าย แต่ฟังยังไม่ทันจบครูก็มาไล่ให้เราเข้านอน พอเช้ามาด้วยความคาใจก็เลยไปไล่ถามหาเพื่อน คนที่เล่าเรื่องสุดท้ายเมื่อคืน เพราะอยากฟังต่อ แต่ต่างคนต่างก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เล่าเรื่องนั้น แล้วใครล่ะที่เป็นคนเล่า แถมหลังจากนั้นไม่นาน เราก็ลืมเรื่องที่ได้ฟังไปจนสนิท พยายามนึกยังไงก็นึกไม่ออก จำได้เพียงแต่ความรู้สึกตื่นเต้นและสยองตอนที่ได้ฟังเท่านั้น หน้าที่ 16 ช่วงนี้เวลานอนจะฝันว่ามีเงาสีดำสนิทมายืนจ้องหน้าตอนหลับ แถมตอนตื่นมาก็รู้สึกว่าข้าวของในห้องมันไม่อยู่ตำแหน่งเดิม ทั้งที่จำได้แม่นว่าตัวเองไม่ได้หยิบจับหรือย้ายของพวกนั้นเลย เลยคิดว่าตัวเองอาจจะนอนละเมอและไปหยิบนั่นนี่ตอนกลางคืน คืนนั้นเลยตั้งกล้องให้หันไปทางเตียง เพื่อถ่ายพฤติกรรมของตัวเองเวลานอน แล้วก็เข้านอนตามปกติ พอตื่นเช้ามาก็เอากล้องมาเปิดดู ก็เห็นภาพเรานอนอยู่บนเตียงตามปกติมีพลิกตัวไปมาบ้าง แต่พอกรอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนกว่าๆ ก็เห็นเงาร่างดำๆค่อยๆคลานออกมาจากใต้เตียง แล้วมายืนจ้องหน้าเราตอนหลับ หน้าที่ 17 กำลังนอนหงายเล่น iPad อยู่บนเตียง แต่มือดันเผลอปัดเข้าแอปกล้องถ่ายรูปโดยบังเอิญ กำลังจะกดออกแต่ตาเหลือบไปเห็นอะไรสีดำๆตรงปลายเตียงเสียก่อน พยายามเพ่งมองว่ามันเป็นเงาของอะไรหรือเปล่า แต่สักพักเจ้าก้อนสีดำๆนั่นก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ จนได้รู้ว่า นั่นคือหัวของคนที่ถูกไฟไหม้จนเกรียม และเจ้าของหัวนั่นก็กำลังปีนขึ้นเตียงมาหาอย่างช้าๆ หน้าที่ 18 วันนี้ต้องวิ่งวุ่นกับงานทั้งวันเหนื่อยมาก ขากลับขึ้นรถไฟฟ้าก็คนเยอะไม่มีที่นั่งอีก และที่แย่กว่านั้นคือ สังเกตเห็นผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าเราแอบมองเราอยู่บ่อยๆ รู้สึกอึดอัดแต่จะหนีไปไหนก็ไม่ได้เพราะคนแน่นมาก เลยทำเป็นไม่สนใจแล้วเบนสายตาไปที่หน้าต่างรถตรงหน้าแทน แต่สิ่งที่เห็นก็คือ เงาสะท้อนของตัวเองที่ยืนอยู่ แต่มีหัวผู้หญิงอาบเลือดโผล่มาตรงไหล่ของเราด้วย ดูเหมือนว่าข่าวลือที่ว่ารถไฟฟ้าขบวนนี้ มักจะมีคนมาฆ่าตัวตายอยู่บ่อยๆ คงจะเป็นเรื่องจริง หน้าที่ 19 ผมทำงานกะบ่ายกว่าจะเลิกงานกว่าจะถึงห้องก็ 2-3 ทุ่มแล้ว ผมเลยได้อาบน้ำตอนดึกๆทุกวัน และทุกครั้งผมจะเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปเปิดเพลงฟังตอนอาบน้ำด้วย จะได้ไม่รู้สึกวังเวงเกินไป แต่วันนั้นลูกค้าไม่ค่อยมีผมเลยได้เล่นมือถือบ่อยกว่าปกติ กว่าจะเลิกงานแบตมือถือผมก็หมดก่อนแล้ว ผมเลยเปิดเพลงในคอมแล้วแง้มประตูห้องน้ำเอาไว้ให้เสียงเพลงรอดเข้ามาแทน ขณะกำลังอาบน้ำเพลินๆ อยู่ๆเสียงเพลงก็เงียบไป พอหันไปมองตรงประตู ก็เห็นมือสีดำค่อยๆโผล่เข้ามาตรงช่องที่แง้มไว้ หน้าที่ 20 ผมเป็นคนขับแท็กซี่ วันนั้นได้รับคู่รักคู่หนึ่งมาจากหอพักแถวชานเมือง ฝ่ายชายยกกระเป๋าใบใหญ่มา2 ใบ ผมเลยลงไปช่วยยกใส่ท้ายรถให้ ระหว่างที่ขับรถไปที่จุดหมาย ก็สังเกตว่าทั้งคู่ไม่พูดไม่จากันเลย คิดว่าคงจะทะเลาะหรืองอนอะไรกันมา บรรยากาศชวนอึดอัดแต่ผมก็ไม่กล้าชวนคุย เลยได้แต่นั่งเงียบๆและตั้งใจขับรถไป พอขับไปถึงที่หมาย ฝ่ายชายก็จ่ายเงินแล้วลงไป แต่ฝ่ายหญิงยังนั่งอยู่ที่เบาะหลัง ผมเลยหันไปถามว่า ทำไมยังไม่ลงล่ะครับ หรือจะไปไหนต่อ เธอตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าว่า ไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ ก็ฉันอยู่ในกระเป๋าท้ายรถนี่นา จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องไหนหลอนสยองที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Bearry Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ